สมุทรปราการคือถิ่นฐานชาวบ้านน่าอยู่ พระสมุทรเจดีย์เชิดชู ทุกคนรู้ศรัทธาเลื่อมใส เป็นที่สำคัญสิ่งยึดมั่นศูนย์รวมจิตใจ ป้อมพระจุลเป็นหนึ่งของ
ในจังหวัดสมุทรปราการ ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีการพัฒนาเมืองอย่างรวดเร็ว ตำบลบางแก้ว อำเภอบางพลี ถือเป็นตัวอย่างของชุมชนที่เผชิญกับความท้าทายในการดูแลผู้เปราะบาง ซึ่งรวมถึงผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียง เด็กและผู้พิการ เพื่อเข้าใจสถานการณ์และแนวทางการแก้ไข เราได้พูดคุยกับบุคคลที่เกี่ยวข้องทั้งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล รพสต อสม ผู้ใหญ่บ้าน และผู้ช่วยผู้ดูแลผู้เปราะบาง
ตอนนี้นะคะ ด้วยสถานการณ์ต่างๆแหละ กลุ่มนี้จะมีเพิ่มขึ้น จากเรื่องเศรษฐกิจเอ่ยเรื่องของภาวะโรคเรื้อรังที่เกิดเพิ่มขึ้น กระบวนการเราก็ต้องปรับไปตามสภาพนะคะ เรามีการแบ่งทีมในการดูแล โดยการที่แบ่งเจ้าหน้าที่เนี่ยเป็นเซตเป็นหมู่ๆนะคะ เป็นทีมหมอครอบครัวนะคะ ที่จะดูแลหมู่ใครอยู่หมู่ไหน ซึ่งในข้อมูลในชุมชนเนี่ยก็จะมีอสมเป็นหลัก
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลบางแก้ว นางเพ็ญศิริโคตรพัฒน์เปิดเผยว่ารพสตมีบทบาทสำคัญในการดูแลสุขภาพพื้นฐานของประชาชน โดยเฉพาะผู้เปราะบาง
ซึ่งในข้อมูลในชุมชนเนี่ยก็จะมีอสมเป็นหลักที่จะได้ข้อมูลกลับเข้ามาให้กับเรา กับทางโรงพยาบาลด้วยส่งต่อกลับเข้ามา เราก็จะไปเข้าไปประเมินคนไข้ค่ะว่าอยู่สภาพไหน ต้องได้รับความช่วยเหลือแบบใดนะคะ อย่างคนที่ต้องเปลี่ยนสาย ไม่จะเป็นสายสวนสายให้อาหาร เราก็จะมีทีมบุคลากรทางการแพทย์เช่นพยาบาลวิชาชีพอะค่ะ แล้วก็รวมถึงแพทย์เวชศาสตร์ที่ลงมาในพื้นที่ด้วยนะคะ ร่วมเข้าไปเยี่ยมแล้วก็ไปเปลี่ยนสายให้ตามรอบเขากำหนด
ผู้อำนวยการยังย้ำถึงความจำเป็นในการเสริมสร้างความร่วมมือกับหน่วยงานต่างๆ
เพราะที่นี่ตั้งรับวันคนไข้เรื้อรังที่เป็นวันจันทร์เบาหวานความดันเนี่ยเป็นร้อยค่ะ เราได้รับได้รับความอนุเคราะห์จากท่านพระครูวิทูลกิจจากรนะคะ ซึ่งท่านจะตอนนี้น่าจะได้แต่งตั้งได้แล้วค่ะ เพราะว่าท่านเป็นเจ้าอาวาสวัดหนำแดงค่ะ องค์ต่อไปค่ะ ในท่านอุปถัมภ์เต็มที่เรื่องของการดำเนินงานของชมรมผู้สูงอายุและอสมของเราค่ะ
นางสุมาลีบุญมั่น ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านประธานอสมหมู่หนึ่งที่ปฏิบัติงานในตำบลบางแก้วเล่าว่า เธอเป็นด่านหน้าที่ช่วยประเมินสภาพปัญหาและเชื่อมโยงผู้ที่ต้องการความช่วยเหลือ
เขาให้ ดูทั้งหมดประมาณสามสิบ แต่ว่า ดูแบบป่วยหนักกับไม่ป่วยหนักแล้วแล้วแต่เคสอะค่ะ ก็ของนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ถ้ามีของมาแจกเขาก็จะมาให้ แล้วก็มาถามสารทุกข์สุขดิบว่าตอนนี้คือป่วยเป็นอะไรไหมไปหาหมอไหมแล้วต้องให้ติดต่อช่วยเหลืออะไรมั่งก็มาแพมเพิร์สผ้าอ้อมเอามาช่วยเหลือประจำค่ะ
ชื่อรัตนาพรไผ่สำริดนะคะเอ่อเป็นอสมในพื้นที่และก็เป็นผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่หนึ่งค่ะ ก็ดูแลพี่ครอบครัวนี้มาตลอดเป็นสิบสิบปีแล้วค่ะ ตอนแรกเอ่อน้องประสบอุบัติเหตุ แล้วก็เลยติดเตียงมาตลอดเลยค่ะ ปีแล้วค่ะ แล้วคุณแม่เขาดูแลอยู่
นายณรงค์ฤทธิ์ วีระสุนทร ผู้ใหญ่บ้านหมู่หนึ่งตำบลบางแก้วเล่าว่า บทบาทของเขาคือการเป็นตัวกลางระหว่างหน่วยงานราชการและชุมชน
สวัสดีครับผมผู้ใหญ่หมู่หนึ่งเอ่อได้มาดูแลพี่เขาในฐานะผู้ใหญ่ใหม่ ประสานงานช่วยเหลือในสิ่งที่เขาขาดไปนะครับถ้าอันไหนที่ผมช่วยได้ผมยินดีที่จะช่วยเสมอ นะครับ
นางณัฐฐาโกศลเวชซึ่งเป็นมารดาของผู้เปราะบาง ผู้ช่วยผู้ดูแลผู้เปราะบางเปิดเผยถึงความท้าทายในการดูแลผู้ป่วยติดเตียง
มันมันมันก็หลายอย่างอะเนาะมัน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 จะมีทั้งค่ากินค่าใช้จ่ายหลายอย่างอะมันบอกไม่ถูกอะบางทีก็ได้พวกแพมเพิร์สพวกอะไรแผ่นรองซับคือมันทุกจุดอะที่ต้องช่วยมัน
จังหวัดสมุทรปราการก็เป็นหนึ่งจังหวัดที่ได้รับงบประมาณในการดูแล ผู้มีภาวะเปราะบางนะคะในการสำรวจนะคะในการสำรวจตอนนั้นสมุทรปราการก็มีการสำรวจทุกอำเภอนะคะหกอำเภอทำทำงานหมด และต่อมาพอทำงานตรงนั้นเสร็จสิ้นแล้วเนี่ย ก็มีการช่วยเหลือดูแลตามความเหมาะสม แต่พอหลังจากที่นะได้ทำงานในส่วนนั้นแล้วเนี่ยแล้วก็ได้ประสานในเรื่องของการช่วยเหลือกับหน่วยงานต่างๆแล้วเนี่ยก็พบว่าการดำเนินงานมีประสิทธิภาพและก็ประสิทธิผลในการทำงาน จึงมีโครงการต่อมาเรื่อยๆนะคะ
ทุกเสียงสะท้อนจากผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง แสดงให้เห็นถึงความตั้งใจที่จะสร้างระบบการดูแลผู้เปราะบางที่ยั่งยืนในชุมชนตำบลบางแก้ว แม้จะมีอุปสรรคและข้อจำกัดการทำงานร่วมกันระหว่างชุมชน หน่วยงานท้องถิ่นและภาครัฐ คือกุญแจสำคัญสู่ความสำเร็จในอนาคต หากตำบลบางแก้วสามารถพัฒนารูปแบบการดูแลที่ที่ครอบคลุมและยั่งยืนได้สำเร็จจะเป็นต้นแบบที่ดีให้กับชุมชนอื่นในประเทศไทย